ก็สวัสดีทุกคนด้วย
สวัสดีครับ นะ
วันเนี้ย เรา
ก็วันเนี้ยเอ้ยไอ้คุยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยมือลั่นมือลั่นมือลั่น เปิดเกมมาก็ลั่นเลยนะ เราจะมาสอนสร้างวิธีการ
เออลั่นเลยนะ
ทำเครื่อง
ทำเครื่องอะไร
เกี่ยวข้าวหรือขุดข้าวกัน
อ๋อ
เห็นปะ
เออ
อืมอันนี้ก็บล็อกไหนก็ได้ทุกคนบล็อกแรก
บล็อกไหนก็ได้จะรู้เหรอ
แต่เราจะใช้เป็นบล็อกนี้กัน
จะรู้เหรอ
ต่อไปก็เป็นดิน
ดินด้วยกันนะดิน
ดินทุกคนดินไหนก็ได้เออ
ดิน
ต่อไปก็เป็น redstone
เลสโตน
นี่
ต่อไปก็ไฟแช็กเออไม่ใช่ไม่ใช่ต่อไปก็อันนี้
ต่อไปก็ พกอันนี้ไปด้วย ก็ส่ง
ก็ส่ง
อืมอันนี้ก็ เป็นนี้
เออใช่ เอออันนี้ก็
ขอวางให้ทุกคนไม่ใช่หรือเปล่าวะเออใช่
แค่นี้แหละ ใช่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 
ต่อไปเราก็ต้องการ
แค่นี้แหละมั้ง
ตัวคันโยกก็ได้ยัง
ตัวคันโยก
กล่อง
ยังได้แล้วได้แล้วคันโยกได้แล้ว
มาทุกคน มาสร้างอะไร น้ำน้ำน้ำเอออย่าลืมน้ำต่อไปก็เป็นน้ำนี่
น้ำนะวางกล่องเลยวางกล่องสองเลย
แป๊บนึง เนี่ยทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ
ครับวางนี้ก่อน
ปึ๊บ สี่สี่อันอย่างนี้กันนะปึ๊บปึ๊บ เราเท่าไหร่ดี สองหนึ่ง
เอาเท่าไหร่ดีล่ะแค่นี้แค่นี้แค่นี้
สอง สาม สี่ เออสี่อันทุกคน สี่ไม่ใช่หรือเปล่าวะ
มันยาวเกินนะ
มันยาวเกินทุกคนไม่ไม่ไม่
ยาวเกิน แค่นี้ใช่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 
แบบนี้ไหม เออใช่ สาม สี่ ห้า
ห้า เจ็ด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 
หนึ่ง สอง ไม่ต้องใช่ไหม ฮะเบม ประมาณนี้แหละมันไม่ใช่อ๋อใช่ ไหนประมาณนี้ทุกคน เท่าไหร่ก็ได้เราจะใช้ขนาดไหนก็ได้อืม อันนี้ก็เป็นที่ใส่บล็อกครับป่ะ อืมเท่าที่จำได้ก็ใส่น้ำไปก่อน
ใส่น้ำลงไปนะ
อืมใส่น้ำลงไปกันตอนแรก
ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำลงไป
ใส่น้ำลงไปไงต่ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วต้องใส่บล็อกไออิฐไป
อืม อีกนี่ไป ขึ้นมา ปึ๊บ
ชอบมือลั่นตลอด
เราทุบออกเลยก็ได้นะ แล้วก็กลัวมันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แบบ ปึ๊บนี่
ปึ๊บ นี่ทุกคนปึ๊บ
ทำแบบไหนก็ได้แบบเก่าแบบใหม่ก็ได้
ใคร สอนสำหรับคนที่อยากทำนะใครใครไม่อยากทำแล้วมาคอมเมนต์ด่าคนกวนตีนก็
บนตีนก็เดี๋ยวผมไปจอดบ้านมันเองอะ บอกตำแหน่งมาด้วย
เออใช่
ตีนไม่จอดบ้าน โอ
เฮ้ย้
ยเดี๋ยวน้ำหมด
สี่ก็
ติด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  อืมก็
ต่อไปเป็นเครื่องยิงเออ พกเครื่องยิงไงทุกคน
ต้องยิง
อันนี้นะ
เออต้องยิง
อันนี้นะ
อันนี้นี่นี่เครื่องยิง
อันนี้นะ dispenser เนี่ย
เป็นเพนเซอร์เออใช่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 นี่นี่วางปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บใส่น้ำไปใส่น้ำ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 
ถอดไฟให้หน่อย
ใส่น้ำใส่น้ำนะ
ถอดไฟหน้ามันหน่อยสิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวใส่น้ำก่อน
แป๊บนึงแป๊บ อืม
ต่อไปก็ใส่อันนี้เอ้ยอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ก็ต่อไปก็ท่อส่งมันก็จะดีอยู่นะ ท่อมันไม่ส่ง นะ ท่อมันอ๋อท่อส่งตรง อ๋อท่อส่งตรง
มาทุกคนทำต่อ
ทำต่อทำต่อ
แล้วก็เป็นท่อส่ง
ท่อส่ง
เอ้ย เอ้ย ไปกดทำไมล่ะ
กดอะไร กดทำไมเหรอ
อย่างนี้ทุกคน
มึงอะไรกด
เราก็อย่างนี้ต่อไปอีก
นี่ต่อไปอีก นี่กดเข้าไปอีกนะ
เฮ้ย นี่ทุกคนปึ๊บตั้งยอง
ปักแล้วก็
ปึ๊บสำหรับคนที่ไม่ทำทำไม่เป็นอ่ะ
ปึ๊บ
บางคนนี่ไม่ได้กดตั้ง ไม่ได้กดตั้งเงี้ยกดเข้าไปจะเป็นไงเลย เออ
เออ
ก็สอนไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่สำหรับคนที่มันงง
อืม แล้วก็เราก็จะต่อไปก็ใส่ใส่บล็อกไปเลย
เราขึ้นมาสามบล็อก
อืม แต่เราควรใส่อันนี้กันไว้ เพราะว่า ไอเทมอ่ะ มันจะไหลตามน้ำมาทุกคน
ไอเทมมันใหญ่เฮ้ยตรงนี้มันเป็นแบบอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะ
นี่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอันนี้เดี๋ยวค่อยเราค่อยตามถึงขั้นตอนนี้ปึ๊บปึ๊บติดมาก่อน
สามบล็อกสามบล็อกขึ้นไปอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกครับ
เราจะทำกี่บล็อกก็ได้ทุกคนแต่เราจะทำสามกันโอเคปะ
ขึ้นอีก เออสามไม่ใช่สอง
นี่ทุกคนก็
ทำอีกชั้นนึง
วางบล็อกอันนี้ อย่ามาเสือกสิ
เสือกได้ควาย ไอ้โง่
ควาย
ไอ้ควาย ไอ้สัตว์
ไปมีน้องแบบไม่รำคาญนะทุกคน
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เสือกแบบเนี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
redstone torch
ไอ้
นี่วางไว้เออ วางงี้วางให้ทุกอันเลย
สัตว์
วางให้ทุกอันปึ๊บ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 
ไอ้สัตว์
ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเออเออวางงี้ก็ได้
ไอ้สัตว์
นะแต่เราควรเอามาใกล้นิดนึงเอามาใกล้นิดนึง อย่างงี้ ปึ๊บ
ไอ้ ไอ้
เฮ้ยตรงนี้เราควรทำยังไงนะ
บาย
ขอคิดกันทุกคนขอคิดก่อน อืม คิดแป๊บ อืม เฮ้ยยังไงต่อวะ บล็อกนี้เออ
ไอ้ควาย
บล็อกนี้ปึ๊บ กด ว่าเออ เรียบร้อยทุกคน ติดบล็อกก่อน อืมแล้วมาใส่บล็อกที่สามกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 มันไหม มามาติดกันต่อ เราควรทำสามบล็อกเพราะว่าถ้าคนเข้าไปมันจะติดเออ นี่เออใช่ใช่ใช่ ก็แบบแบบนี้ทุกคน จะตกแต่งไงก็ได้ข้างบนอ่ะแล้วแต่ตามตามคนถนัดชอบ เราจะตกแต่งกันแบบนี้อ่ะเออ ต่อไปเราเปลี่ยนเป็น เคียวเฮ้ยที่ถากดิน ปึ๊บขุดถากดิน นี่ นี่เออขุดดินให้หมด นี่ถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาเมล็ด ข้าวมาใส่ เออใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเรื่อยๆมันเต็ม อืม แล้วก็เป็นน้ำเอาน้ำมาใส่
ไอ้ควาย
เอาน้ำมาใส่เลยทุกคน นี่ทุกคนเอาน้ำมาใส่ให้ครบทุกอัน เอาครบทุกช็อกทุกร่องเลยนะ ผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นมานี่คือ ของทุกอย่างจะพังกันทุกคนสิ่งที่เราสร้างมาก็ ช่วยกันจดจำไว้อย่าลืม เฮ้ยจะไปปิดคลิปแล้วอ่ะ ก็ไอ้น้ำอันนี้ใส่ไปแล้วก็อันนี้ใส่น้ำเข้าไป ก็อันนี้ใส่น้ำเข้าไปอีกปึ๊บใส่อีกสักอันสองอัน อืมคิดว่ายังไง
กระโปรง
สวยนะทุกคนก็สำหรับผม อืมถ้าเป็นบล็อกนี้ ไอตัวอาหารเนี่ยที่มันเพิ่มให้มันโตไวอ่ะ อืมปึ๊บใส่เออใส่มันโต อืมกูขอไปลงตรงนี้กันกูอ่ะกูอันตรายทุกคน ปึ๊บอืมโตโตไวโตไวโตไว อืมปลูกแป๊บเดียวโตคุ้มคุ้ม คุ้มจัดจัด อ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โตให้ทุกคน โตไม่ทุกต้นเลยหามเลย อืม มาทากันต่อใส่กันต่อ อืมเฮ้ยอันนี้มัน โตสิ มันแดกเยอะกว่าเขาไอ้ต้นนั่นน่ะ แบตเหลือสิบห้ามึงจะขึ้นอะไรตอนนี้ อืม ก็จะประมาณนี้ทุกคนขั้นตอนต่อไปก็ใครสุดแล้วแต่เลย เอาทอดใส่กันเพื่อความสวยงาม อืม <laughs> ใครจะตกแต่งไงก็ได้ ตามแนวคิดตามความถนัด อ่ะ เลยอย่างนี้แล้ว จะมาลุ้นกันเลย หนึ่ง สอง สาม ถึงเวลาทุกคนรอคอยสามสองหนึ่ง นี่ทุกคนนะดู อ่ะ ไหลสักกระเด็นมาโดนกูเลย แล้วของมันก็จะส่งไป เลย มันจะมีที่หนึ่ง เออ ถ้าเราก็ติด ตก นะอย่างเงี้ยมันก็จะลดลงเป็นไง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปแนวทางนี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ ก็ไม่และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอบคุณที่ดูกันทุกคลิปนะครับตอนนี้ก็ขอสวัสดีครับ